ไป
ฟ้า เอายังไง
เอาเลย
ตอนนี้เราอยู่บนดาดฟ้า โรงพยาบาล
เฮ้ยมึงเมาดีว่ะ
อะไรวะ ศูนย์ฉะเชิงเทรา
ดาดฟ้าที่ตรงไหนเนี่ย
อุ้ยชั้นบนสุดเลย
มึงต้องเอาขึ้นมาชงข้างบนละไอ้ไผ่
นี่คือ
ไผ่
ลิฟต์ขึ้นได้สูงสุดแค่นี้
ไผ่
เราปีนบันไดขึ้นมาอีก
ไผ่ ไผ่
นี่เป็นหลักฐานสิ่งที่บ่งบอกว่าคนที่นำเราคือเอ็กเทิร์นอภิสิทธิ์
ไอ้ไผ่ ไอ้เฮียไผ่
มองไปทางขวานี่คือเอ็กเทิร์นอภิสิทธิ์
มึงเลือกเพลงเอาไว้แล้วมึงยกเหล้าขึ้นมา มึงเลือกเพลงไว้เยอะๆแล้วมึงยกเหล้าขึ้นมาแดกข้างบน
ชัดเจนมีทั้งเสียง
นี่คือตอนลงได้ไหม
เอ้ยอีกเรื่องหนึ่ง
คือถ้าเกิดอาจารย์จะ
เดี๋ยวตัวจริง
อย่าพูดถึงอนาคต
ว่าอะไร ถ้า
อนาคตเราไม่พูดถึง
พรุ่งนี้เราอาจารย์ว่าใครเอ็กเทิร์น
เอเจเบเซต
โอเคไหม
โอเค
โอเคนะ
โอเค
รอคส
นี่คือคนที่เลื้อนที่สุดของเราตอนนี้
เฮ้ยพี่ไม่เลื้อน
ไม่โวยพี่ผมนอนอยู่เสียงพี่คนเดียว
ไม่มีใครเลื้อน
เฮ้ยพี่อ่
พี่เอาอยู่อะไรเนี่ย
ฮะ
านไม่เมานะเว้ย
Medicine
โอ้ย
ไม่เมา
อ่อน
ชิลอ่อน
อ่อน
Medicine อ่อน
อ่อนพี่สอบวันไหน
ถามพี่ว่าพี่เคยเมาไหมพี่เคยเลื้อนไหม
Medicine อ่อน 7โมงอ่อน
ถามว่าเคยไม่เมาไหมต้องอะไร
7 โมงอ่อนนี่กี่โมงละ
เวลาอะไรอ่ะ
ฮะ ตี 2
ตี 2อ่อน
เฮ้ย
มันจะแข็งตอนตีไหนพี่
คืนนี้ ตีไม่ตี 5ไม่เลิก
ดู
ผมอยากบอกว่า
ใครบอกผมเลื้อน
ปวดเยี่ยวเยี่ยวที่ไหนวะ อยากรู้จริงๆ
นี่มึงเห็นนี่ไหม
เชื่อพี่เลื้อนโอ้ยโดนตบด้วยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเจอท่อระบายแล้ว
นี่
มันไม่เลื้อนหรอกไอ้เหี้ยมกิ้งได้กิ้งบนดาดฟ้า
เฮ้ยไอ้ก้าวปวดเยี่ยวเว้ย
ไอ้เฮียนี่อะไรเนี่ยเฮ้ย
ไอ้นี่เขาคือใคร
ธนพล ธนพล
นอนตายหายอยู่นี่
โอ้โห
เฮ้ยพี่ปลุกผมถึงห้องพี่ทำได้แค่นี้พี่อ่อนมากว่ะ
พี่มาปลุกผมถึงห้องพวกผมนอนกันแล้วพี่มาปลุกพวกผมพี่ทำได้แค่นี้กันเหรอ พี่แม่งอ่อนว่ะ
เฮ้ยไอ้โซไอ้เปาอยู่ไหนวะ
เฮ้ยไอ้บูมเขา
เออว่ะ
ไม่มี
ด่ามึงอ่อนเนี่ยมึงยอมเหรอวะมึงโชว์สักลูกดิ
เฮ้ยมันไม่มีใครมาคุมเราแล้วเราทำไงวะเนี่ย
โชว์สักลูกดิ
พี่
ชิว
เราตกไป
เอามันเหลือแค่นี้เอาหมดแก้วเลย
แม่งชิวๆ
หมดแก้วดิวะ
พี่แม่งเหลือนิดเดียวอีกพี่ <laughs> หมดแก้วแม่งไม่
ไม่มีไฟ
นี่ดูของจริง
ไอ้มึงเสร็จยังวะเขารอมึงกันอยู่เนี่ย
พี่ผมว่าพี่เป็นนอนเนี่ย
เขารอมึงอยู่อ่ะ
เฮ้ยเอามาให้กูหน่อยปัน
เขาทำอะไรเขาเรียกร้องอะไรไอ้คนนี้ไอ้คนเลื้อน
โว้อะไรวะ
ไอ้คนเลื้อน
เอาเยอะๆเยอะๆ
ไอ้คนเลื้อน
หมดแล้วว่ะ
โอ้อะไรวะเนี่ย
ตีมึงเชื่อไหมถ้ากูกระทืบพี่ตรงเนี้ยพี่ก็ไม่เจ็บ
เฮีย มึงหยาบคายกับกูมากเลยนะเนี่ย
ไอ้กูว่ามึงทฤษฎีมึงได้เว้ย
ผมขอโทษผมรักพี่จะตาย
โอ้ยครับดีมาก
แต่ ถ้ามึงทำนะกูก็เห็นด้วย
ไอ้เหี้ยนั่งดูดาว
ต้องดูดาว
ไม่เรียกนั่งพี่เดี๋ยวผมเรียกนอน
นอนเขาเรียกนอนพี่
เพราะว่าตื่นมาพระอาทิตย์อยู่บนหัวพี่พอดีอะ
ตายยังกับหมา
ตีมึงใต้ในการปลุกยางเผื่อนอนบนนี้
ตายแล้วกูตังแล้ว
เฮ้ยมึงเกิดมาไม่กินเหล้าอย่าเกิดมาเลยดีกว่า
เย็ดคนนี้แม่งเลือนเฮีย
ตอนที่เธอบอก
ว่าซีออกพ่อทุกสถาบัน
เก้า ขอดอกบอลหน่อยท่านี้
ขอจบวิดีโอหน่อยพี่ขอประโยคเด็ดคำหนึ่ง
ซีออกพ่อทุกสถาบันไอ้เหี้ย
ไอ้พี่ออฟดอกวันนี้เที่ยง